นี่ค่ะโดนเห็บกัดนะคะ ตัวแรกที่หาเจอนะคะ นี่ตัวที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโรตีนะคะ ต้นคลิปก็บอกไว้ว่า โดนเห็บกัดมาค่ะ2ตัวนะคะ เพราะว่าโรตี ไปเก็บเห็ดค่ะ เพิ่งเข้าป่านะคะ ปีนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ทางที่กำลังจะไปเก็บเห็ดนะคะ มันก็จะชันนิดนึง อันนี้เป็นสุดเขตถนน สำหรับที่ให้รถธรรมดาเข้านะคะ อันนี้เฉพาะสำหรับ คนที่มีที่มีอะไรอยู่ในนี้นะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของไร่นะคะ ถึงจะเอารถเข้ามาได้อะค่ะ อันนี้แฟนโรตีก็มีป่าอยู่ในนี้นะคะ ก็เลยเอารถ กระบะโฟร์วิลนะคะ ขึ้นมานะคะ ทางก็จะลำบากนิดนึง ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยก็คิดว่าลำบากนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าฝนตกเนี่ย ถนนเงี้ยดินมันก็จะมีเลื่อนมีอะไรบ้างนะคะ เป็นต้นไม้สูงๆ อันนี้ที่มานี่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่านะคะ ก็ถือว่ามาดูต้นไม้มาดูอะไร มาดูที่ดูอะไรด้วยนะคะว่าเพราะว่าถ้ามันเป็นพายุอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมีต้นไม้หักโค่นอะไรเงี้ยรอบหน้าก็จะได้เอา เลื่อยมอเตอร์มาตัดไม้ออกอะค่ะ เห็นขอนไม้ค่ะโรตีก็เลยดิ่งมาก่อน เพราะว่าบางทีตามขอนไม้แบบนี้มันจะมีเป็นเห็ดหูหนูอะค่ะ หรือว่าจะเป็นเห็ดแครงนะคะ ขึ้นอยู่ อี ตัวชเนคเคนนี่ถ้าอยู่ที่บ้านนี่ เสร็จฉันนะ ฉันต้องสังหารนะ มันกินผักค่ะตัวนี้ นี่ค่ะปีนหน้าผาขึ้นมาค่ะเมื่อกี้ ดอกใหญ่มากค่ะเป็นเห็ด ไออาร์ชวามันนะคะเนี่ย Hat schon jemand gegessen? ใช่ค่ะเนี่ยมีหอยทากมากินละ แสดงว่าเรารอดละ ดอกใหญ่มากค่ะเนี่ยเห็นไหม วันนี้ได้กินผัดเห็ดแน่ๆ เป็นครั้งแรกของปีนี้เลยค่ะ ที่โรตีมาเก็บเห็ดอะค่ะ แต่ว่าออกมาช้าหน่อยเพราะว่าโรตีทำงาน ความรู้สึกมันก็จะพิเศษพิเศษหน่อยเพราะว่ามาเก็บในป่าของพ่อค่ะ เมื่อก่อนเราก็ไปเก็บในป่าของชาวบ้าน ดอกสวยมาก เดี๋ยวไปหาดูกัน ถ้าตรงนี้มีเรามันน่าจะเจออีกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ปีนขึ้นมาเมื่อกี้ตรงหน้าผาตรงนี้ค่ะ เอารถจอดไว้ตรงนู้น ทางมันลื่นนะคะ ฝนเพิ่งตกด้วย โดนหอยทากไปกินไปเยอะแล้วค่ะ ที่เหลือคนก็กินจะได้ปลอดภัย ฝนตกมันก็จะ เละๆหน่อย วันนี้โรตีมาเย็นแล้วอะค่ะ มองไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ย สงสัยได้สักหน่อยนึงแล้วก็ต้องกลับบ้านกันแล้วเพราะว่ามันมืด
YouTube Stuff.
โรตีก็เจอเป็นตัวซาลามันเดอร์เหมือนเป็นน่าจะเป็นตุ๊กแกป่านะคะ ตัวลายเชียวดู เรามาทำให้ตกใจมันก็เลยวิ่งหนีเลยสงสารมันเชียว <laughs> หนีหนีหนี เอาไปแกงเห็ดซะดีไหมเนี่ย So groß, aber nicht so schön.
พอแล้วค่ะ ได้นิดเดียวเพราะว่ามันมืดวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บเห็ดโดยตรงนะคะ แวะมาดูป่า เดี๋ยวอาจจะไปดูอีกที่หนึ่งอะค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของโรตีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โรตีในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้โรตี ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ